สวัสดีค่ะเช้านี้เมืองในสายหมอกนะคะ กับอากาศ-1ค่ะกลายเป็นหมอกคลุมเมืองเลยค่ะวันนี้ค่ะ จะ9 โมงเช้าแล้วยังสลัวเสลียอยู่เลยเด้อค่ะ ให้ชมเมืองในสายหมอกหน่อยหนึ่งนะคะ เย็นสดชื่นเจ้าค่ะ-1นะคะ ถ้าอากาศแบบนี้ติดต่อกันสัก 3-4 วันละค่ะถึงจะมีหิมะนะคะ แต่ถ้าอากาศเที่ยวขึ้นเที่ยวลงไปหา 4-5 องศาเรื่อยๆมันก็ยังไม่มีหิมะค่ะทุกคนค่ะ ความเย็นมันต้องดันกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ หิมะถึงจะลงนะคะ ดูหมอกคลุมเมืองนิดนึงค่ะวิวทิวทัศน์จากระเบียงบ้านโตโต้เองด้วยจ้า ต้นไม้ของฉัน ปล่อยตายไปก็มีค่ะ ระเบียงบ้านก็ยาวมากนะคะถ้าเป็นฤดูร้อนโตโต้ก็ปลูกผักไทยได้เยอะเหมือนกันค่ะตามกระถางนะคะตอนนี้ก็ปล่อยตายไปอันไหนอยู่ก็อยู่อันไหนตายก็ตายเด้อค่ะ เพื่อนบ้านเขาก็ประดับไฟตรงระเบียงบ้านค่ะ บ้านโตโต้ไม่ได้ประดับนะคะแถวราวระเบียง แต่ไม่รู้แฟนจะประดับหรือเปล่าให้ดูต่อไปแล้วค่ะ วิวทิวทัศน์เมืองจากระเบียงบ้านค่ะ มองไม่เห็นยอดโบสถ์เลยนะคะทุกคนค่ะ ลากันไปเลยนะจ๊ะด้วยหมอกคลุมเมืองนี่แหละค่ะวันนี้ดูวิวทิวทัศน์นิดนึงค่ะ รถกำลังมาส่งของห้างร้านต่างๆค่ะ